มาดูใกล้ๆนะคะ พี่เขาจะทำเล็บอ้าวหนูลืมแล้วพี่ อันนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าอันนี้
ข้างไหนก็ได้ ข้างไหนก็ได้
อันนี้หนูแช่ไว้นานแล้ว
มาฟังต่อยังจะฟังต่อเปล่า
อ่าฟังต่อฟังต่อฟังต่อ
พี่อันนี้หนูแช่ไว้นานแล้วอะ
ฮะอันไหนชานาน
นี่
เอาอันนี้ก่อน
โอเค
โอเค
วันวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ขับรถไปช่วยเพื่อน สามีเขาจะผ่าตัด ขับไปชั่วโมงหนึ่งนะ
เป็นผู้ใดโอ้คุณถม
ถม เออก็นั่นแหละเขาเก็บมะเขือตั้งแต่วันจันทร์เช้าเพราะว่าเขากลัวมันโต
อืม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 
เพราะว่าวันเดียวนี่มันจะโตปุ๊บ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืมอืมอืม
พอไปถึงวันจันทร์เขาบอกว่า schedule มันนัดหมอนัดสิบโมงเช้าผ่าว่าไงนะเก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งเขาออกจากบ้าน
อืม อืม
โอเคก็โอเคเขาก็พาไปเลี้ยงอาหาร ไป Longhorn Steakhouse
อืม
แม่ต่อยก็ล่อสเต็กหนึ่งชิ้น potato หนึ่งอันหนึ่งหัว
อืม
แล้วก็ Brussels sprout
อืม
หนึ่งถ้วย
อิมอาลา
ขนมปังอีกโอ้ขนมปังเขาอร่อย wheat wheat
ท้องท้องตีแพ้แง่เลยบ่ค่ะ
ฮะ
ท้องตีแพ้แง่เลยบ่
โอ้ยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านหกโมงทุ่มหนึ่งแหละ เข้าเข้าเข้าห้องนอนหลับปุ๋ยเลย ทีนี้
เพิ่นมักนอน
นอนหนึ่งก็หกโมงกว่าๆอีกประมาณสิบนาทีเจ็ดโมงแหละตื่นขึ้นมา
อืม อืม
เขามาเคาะประตูพี่พี่พี่โรงพยาบาลโทรมาให้ไปเดี๋ยวนี้แม่ต่อยก็กระโดดออกเตียง แปรงฟันจุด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 ไปเลย
อืม
คนนี้ง่ายอยู่แล้วหน้าตาไม่ต้องไม่ต้องพูดถึง
อืมอืมสวยธรรมชาติ
สวยธรรมชาติอยู่แล้วอือฮึ
เอออยู่กับธรรมศาสตร์มาก ไปก็ไปแป๊บเดียวเขาก็เรียก เรียกเรียกเข้าไป prepare เราก็บอกว่า
เล็บพี่สวยเนาะ
จ้ะเล็บงาม
เอาพูดต่อค่ะ
ถมถมบอกว่า
อืม จ้ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยหรอกพี่ เดี๋ยวเรากลับบ้าน กลับมาถมก็ไปรดต้นไม้นะหลังบ้านเขาใช่ไหมมะขงมะเขือ เสร็จแล้วเออมันสิบโมงแล้วถมเดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโทรมามันมันเขาเสร็จไวอะ
อืม
จริง ๆ ด้วยอาบน้ำเสร็จพอดีโทรมาบอกว่า เสร็จแล้วนะ
อืม
ว่านะ
อืม
เออเอาวิ่งไปรับแก
อืม
ทีนี้บอก ทีนี้เขาเอาแกขึ้นรถอะนะ
อืม
เราก็บอกว่าอ้าวแล้วฉันจะเอาเขาลงรถยังไง คือว่าคือว่า
อืม
experience จากผัวตัวเองขึ้นรถไม่ได้ ลงรถไม่ได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าก็มี walker กับ walker ตั้งตั้งเอาไว้ข้างล่างว่าไงนะเพื่อกันที่จะล้มกันอะไรใช่ไหม
อืม
แต่เขาผ่าหัวไหล่อันนี้หัวไหล่
อืม
เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปเอายาที่ที่ที่ Publix เขาสั่งยาให้
เจ็บบอกเลย
เออ
โอ้ยหนูมัก
ไปไปเอายาใช่ไหมพอเอายา
มีเฮง
อืม
เสร็จ แล้วกลับมาถึงรถ คนป่วยบอกว่า <laughs> ฉันไปห้องน้ำเพิ่งกลับมาเพิ่งอยู่ไปทำอะไรอยู่ <laughs> เพิ่งไปซื้อไก่ทอดอยู่ กลับมาถึงบ้าน เอาเอาเอาคนไข้ลงไปฉี่แล้วว่ะใช่ไหมกลับมาถึงบ้าน เอาข้าวให้คนไข้กิน คนไข้ถือถาดลุกขึ้นมาเอาเอาถาดมาวางไว้ที่ที่เคาน์เตอร์นะอาจารย์ที่ใส่เอาลงใส่ sink นะผัวเราแตะไม่ได้เลย <laughs> คลางควรคลาง ผิดกับของเขานะ ของเขาแบบ โอ้โห พอสักสี่โมงเย็น เอาเอ่อ apple turnover เข้าไปเข้าไปใน air fry อบสกรอบเลย ไอศครีมข้างๆ ยกไปให้เรากินนี่เนี่ยคนคนหลังจากผ่าตัดนะ
คน คนป่วยอือฮึ
เออ
โอ้ทำไมแกแข็งแรงจัง
โอ้แกแบบใจแกสู้แกแข็งแรง
แกไม่อ่อนแอเลย ไม่โอยไม่เอเลยเนาะ
ว้ายแฟนพี่เป็นแค่ไข้หวัด <laughs> เออเป็นหาอะไร
โอ้ย แล้วก็ไม่ได้เป็นไห้ปานนั้นดอกพี่ต่อยก็เว้าหลาย
ให้โอ้ยเป็นจริง ๆ เป็นจริง ๆ นี่นะ คุณอุบลไป save ชีวิตนะ จะเล่าให้ฟัง
คอย save ชีวิตเพิ่นเด้อแฮร์รี่หั่น
ไป
ที่
อ่าอืม
อือฮึ
เหรอ
ไปตีกอล์ฟมาร้อนๆเป็นที่เมืองไทยหนหนึ่งแล้ว แล้วก็จะไปกิน
เป็น stroke เหรอ The his his
ไป
เกือบ แหละถ้า
his red
ไป เออไปกินในไปกินข้าวกินกินข้าวนี่ไม่ค่อยเคี้ยวหรอก
ช้าหน่อยอือฮึ
แฮมเบอร์เกอร์อันนึงกัดประประมาณสี่ครั้ง
อู้ไม่ได้นะอายุมากแล้ว
แล้วก็กลืนเลย แล้วก็กินโค้กตามเข้าไป
เดี๋ยวปองลองเปิดหน้าต่างก่อนเด้อ
กลับมาเข้าไปทั้งคุณอุบลทั้งสามีพี่ในห้องน้ำเหม็นคาวแกอ้วกอะคุ้งเลยว้ายคุณอุบลเป็นเข้าไปได้ยังไง
โอ้ว้าว
เช็ดอ้วกให้แก
พี่คิดจังไดถึงไปบ้านเราจ้ะ
ไม่รู้จะทำไปนัดพี่ต่อยทำธุระอะไรกันไม่รู้วันนั้น
ไปทำไปทำไอ้ท้ายรถ
เป็นว่าเป็น เป็นว่าเรายังไม่
โอ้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 
พี่
แกแก
พี่พี่อุบลเป็นว่าแกยังไม่ถึงข่าวเนาะ
ไม่แกไปบ้าน แกไปบ้านพี่ แล้วแกเปิดท้ายรถเราไม้ค้ำเอาไว้ ลุงเฮลี่เห็น อุบลฉันซ่อมเป็น
อ๋อ
เธอไม่ต้องไปจะให้เขาซ่อมนะ เดี๋ยวฉันสั่ง part มาให้
อืม
แล้ว part มาถึง แล้วก็เรียกให้ไปจำได้ไหม
อื ม จะไปซ่อมไอ้ไอ้
เออจะไปซ่อมมันจะไปซ่อม
จะไปซ่อมทรัง
ว่าให้แกมาของมาแล้ว part มาแล้ว
โอ
ไอ้แต่ก่อน
้
แล้วนางอยู่ยังสิ
พี่
นางอยู่ไอ้เก้าอี้ในสวนน่ะ
สลบแล้วมั้ง เออ
อู้
คอตกโตโซอยู่
เราออกไปเฮ็ดหยังล่ะ
จักเรามันฮ้อนเฮ็ดสวนหรือยังไงมื้อนั้นน่ะเราออกไปเฮ็ดสวน
โนแกแกกลับมาแล้วแกสงสัยแกจะเป็นไม่รู้
แล้วไปกินอาหารผิดพวกแซนด์วิชตามร้านหน้าร้อนด้วยไง
อืม หน้าร้อน
อ้วกว่าสั่น
เป็นบั๊กหรือเปล่าเป็นบั๊กหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่หรอกไม่ไม่เขาเคยเป็นเขาเคย
บ่จักแหละ แล้วอ้วกว่าสั่น
แล้วกินไว
คอยกับสามีคอยกับลุงกับพาประคองกันเข้าในบ้าน
โอ
อือฮึ
้ โอ้ว้าว
อ่ะ
ไปโรงบาลบ่บัดนี้
ไม่ไป แล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บอกว่า เข้าไปเห็นคุณอุบลกับคุณสามีอยู่ในห้องน้ำ
อู้
กลิ่นนี่โอ้ยจะอ้วกวิ่งไปหา
พี่คือทนได้อะ
เอ้ามันจำเป็นต้องซอยเราเด้
คุณ
เราสิหมดลมหั่น
พี่นั่นมาเราเห็นคุณ
ต้องประคองเราบ่ซั้นเราสิล้ม
ว้าว
อือฮึ
โอ
อือฮึ
้
พี่ กลับมาพี่เอาอ่า
my god เป็น heat stroke นั่นน่ะ
พี่เอา อ่า อะไรอะ
มีส่วน
เอาไล่ส้มมาฉีดก่อนค่อยเข้าไปหาแกได้
อืม อะไรซอฟ
แล้วแล้วก็มันเหม็นน่ะ บอกคุณอุบลก็ทนได้อ่ะ
โอ้
เออก็ช่วยชีวิตสิสิ
อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุพี่เด้อ
ฮักฮักเฮาก็ได้บุญ พี่ก็ได้บุญอันนี้แหละ
แม่นแม่น
save ชีวิต
อือฮึ
save ชีวิตคน
คน
อือฮึอือฮึ
เลยนั่นน่ะ บุญใหญ่หลวงเลยนะ
มันก็ว่าพ่อใหญ่เฮลี่เนี่ยที่เอ็นไม่ไม่แย่วน save แล้วไว้ตอนนั้น
ป๊าดตัว
เขาบอกมาเดี๋ยวนี้บ่สิแวะจั่งซั้นจั่งซี้บ่ต้องแวะอย่าสู่แวะมาด่วน
อย่าแวะใส่เด้อ
แฮร์รี่แย่แล้วข้อยก็ว่า นางฮากออกออกออกอยู่สวนหั่น
โอ
คอตกโต้โซอยู่
โอ้
พ่อเฒ่าเอกก็สั่นพ่อเฒ่าเอกย้าน อือฮึ
ปกติลุงเอสก็ไม่ได้ไปทางนู้นแต่วันนั้นลุงเอสไปด้วยได้ช่วย
ไม่งั้นน่ะแย่เลยเนาะพี่
ปกติพี่ไปคนเดียวไปไดหั้นมื้อนั้น
อือฮึ
เป็นว่าบุญเรายังบ่ทันถึงคราว
บุญบุญเฒ่าเอกก็มาซอยหิ้วปีกเข้าบ้าน
อือฮึ
คนละข้าง
คนดี
อือฮึ
คนดีก็ไปเจอคนดีบัดนี้
ผีโลกคนดีผีคุ้มอือฮึบ่ถึงคราว
อือฮึ บ่ถึงคราว
ลองไผบ่เห็นอีกจัก10นาทีแฮร์รี่ต้องไปแน่
ว้ายเนาะ เป็นตาหน่ายเนาะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อยู่เมืองไทยก็ไปอ้วกใส่ห่านดัดผมเขา
อืม
ติ
ไปไปกลับมาก็ไปไปไปเพิ่นไปตัดผม ตัดผมแล้ว ให้นางนั้นเฮ็ดเล็บให้แล้วก็นางสิแหละ เอาพี่หันไปข้อตกตัวสองอย่างสิ
อือฮึ
เอ้าตบหน้าตบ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 เอิ้นเอิ้นเอิ้นเพิ่นสะดุ้งก็มาอ้วกปื๊ดออกมา เต็มอีนางน่ะเรายืนนั่งอยู่ข้างหน้าเนาะแต่นางนั่นก็นิสัยดีดี
อือฮึ
อันแล้วแล้วใส่ apron แล้วก็ถอด apron แล้วออกเท่านั้นแหละ
อือฮึ
อันป้าป้าป้าไม่ต้องเป็นห่วง ป้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะบ้านมันแบบ
โอ้เพิ่นใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่
มันบ้านมันซอยใกล้ๆกันจังสิเดี๋ยวพี่เดินไปเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดนะแล่นไปเอาผ้าเช็ดตัวมาแล้วเสร็จเรียบร้อยหน้านะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
โอ
เสร็จเรียบร้อย
้
อ่าเขาแล้วก็เอิ้นนั่นพวกกู้ภัยมาพวกกู้ภัยก็บ่มีแมงอิหยังดอก มีแต่ยายาดมยังบ่มีบนรถ
บ่คืออเมริกันเนาะ
เออบ่คือแม่กัน เอาไป มีบักหนึ่งมันเว้าภาษาอังกฤษได้ อันมันสวยอยู่หั่นว่าซั่นอันไปอันตอนไปเอาผ้าตอนพี่ไปเอาอันผ้าเช็ดตัวเนาะ
อือฮึ
เสร็จแล้วไปฮอดโรงพยาบาลเขาว่าอั่นบ่มีหยังดอก he over exhausted ว่าซั่นให้เขาใช้น้ำเกลือ กลับมาบ้าน เพิ่นก็ว่า food
Food poison
Food poisoning might no food poisoning have to be 24 hours this is not you just ate แล้วเดี๋ยวนี้ต้องเตือนนะ อย่ากินไวเกินไป ให้เคี้ยวให้มันละเอียดก่อน อย่าเพิ่งกินโค้กร้อนๆลงไปนะ ให้พักผ่อนก่อนมาร้อนๆอย่าเพิ่งกิน นั่นแหละ แกเป็นคนอย่างนั้น นี่ นี่เมื่อเช้าไม่ได้ไปสนามกอล์ฟบอกลุกหน่อยสิอ่าเจ็บสะโพกอ๋อข้างไหนเลยข้างขวา ไอ้ข้างซ้ายข้างที่ผ่านั่นแหละ ก็อยู่ไปยืนสนามกอล์ฟมากๆอ่ะ อยู่ยืนแล้วมันเล็งมันไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนเราเดินเอ็กซ์ไซส์
แดดตอนเช้าอ่ะมีวิตามินดีที่สุด
อือฮึ นั่นแหละแก
เก้าโมงสิบโมงเนี่ยไป
ก็นั่นแหละแกไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ให้ไปเกินเที่ยงให้กลับเพราะมันร้อน
ไปโลด
ไม่ได้ไปตีกอล์ฟก็เลยเป็นอย่างนั้น เนี่ยตอนปูนามาเนี่ยก็ยึดลุกลุกได้แล้ว
อืม
อืม
จะไปไอโทรศัพท์อะมันหล่นแล้วมันแตก รู้สึกว่าแกมีประกันอะไรไว้แล้วมันยี่สิบเก้าเหรียญมันซ่อมให้แต่
อืม
อืม
ถ้าว่าร้อยเหรียญมันให้ของใหม่ แกก็บอกว่ากลัวมันไม่เอาของใหม่มาให้สี่ร้อยเหรียญอ่ะ
มันจะเอาของมือสองมาให้นะสิ
เอ้า ถ้ามันรุ่นใหม่ของของยูมันรุ่นสอง
มันก็ต้องมาน้ำกองเหลรุ่นใหม่หั่น
มันคนมันคนละรุ่นไหมมันคนละรุ่นมันเซียวมาอยู่อ่ะ
อืม อืมอืม
มันคนละรุ่นถ้า
อืมอืม
ของยูมันรุ่นเก่า ของยูมันรุ่นเก่าเอารุ่นปีสิบเท่าไหร่ตอนนี้สิบสามหรือสิบห้า
อืม อืม
สิบห้าสิบหกแล้ว
อืมนั่นแหละ อ่ะให้เอาไปเลยร้อยเหรียญนะบอกแก
อืม
นี่ทำเล็บเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ เหมือนเลยเนี่ย คุณจะไปทำที่นี่ตามร้านเวียดนามหรือว่าร้าน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ แบบนี้
ทำดีเมืองไทยยังไม่มีแบบนี้ไม่มีแล้ว
บอกคนสุดท้ายแล้วรุ่น
คนสุดท้าย
อืม
นี้สุดท้ายแล้วต้องรักษาไว้ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยอืม
แล้วนะต้องรักษาไว้นะเนี่ย อืมต้องบำรุงปุ๋ยเยอะๆนะเนี่ย
ต้องบำรุงปุ๋ยเยอะ
พี่ไม่ถ่ายทอดให้ใครมั่งเลยเนี่ยเนี่ย
ถ่ายแต่มันไม่ทอด
ๆเคยเคยเอาเด็กน้อยมา มันเอามัน
ถ่ายแต่มันไม่ทอด
มันไม่ทอด
ใช่ไหมมันไม่ทอดใช่ไหม
สอนก็สอนยังไงก็สอนมันบ่เอา
ว้าว
บอกแขกป้าก็มีอยู่แล้วเอาไปเลย
เดี๋ยวหนูจะน้องหนูจะแนะนำให้หนูน้องรู้จักน้องโรซี่เนี่ย
โรซี่คือไทย ไทยคนไทยคนลาว
นางไปเมืองไทยอยู่ตอนนี้ คนเล่าอีสานบ้านนั้นคนชัยภูมิเป็นอาจารย์จบมาจากมหาลัยไอจุฬา
คน อืม อืม
แล้วไปเรียนแล้วเราก็ให้เขากดดัน
กดดัน โดนเขาบังคับ
ไปทำไปทำกับคนจีนนะ
ไม่รู้ไง ไม่งั้นให้มาเรียนกับพี่เลยเนี่ย
มาเอามาสิสอนให้
เรียนจบแล้ว
หาคนแทนอยู่
ได้ใบอนุญาตไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้เหรอ
ไปทำงานอยู่ร้านโดนเขาข่มสับตอนนี้เลิกแล้วไปทำงานละส้วมจกส้วมอยู่ทำงานจกส้วมได้เงินดีกว่า
อือฮึ
เป็นอิสระด้วย ไปทำงานอยู่ร้าน คนเวียดนามคนจีนโดนเขาบังคับ
แขกแขกพี่มันก็หายไปหมดแล้ว แต่ก่อนแขกพี่เพิ่นติดเล็บแขกพี่หัน
โอ้ยผู้ใดสิบ่ติดเฮ็ดเล็บแนวนี้
ทุกคนมาแต่ต้องเฮ็ดผม ตัดผมก็สิต้องเฮ็ดเล็บ มาย้อมผมก็สิต้องเฮ็ดเล็บ
เป็นตาเสียดายเด้อพี่น้องเพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็เลิกเฮ็ดแล้วโอ้ตาเสียดายเนี่ย น่าจะมีคนมาเรียนกับเพิ่นเนาะหนูก็เฒ่าแล้วคันหนูเป็นผู้สาวหนูก็สิมาเรียนนำอยู่ดอกนี่
คนมันต้องมีพรสวรรค์ที่จะเรียนแต่ละอย่างเนี่ย
เออ น้องโรซี่เนี่ยพรสวรรค์เลยนะ
อือฮึ
นางชอบมากเลยเนี่ย
อือฮึ
พี่เอ้ยเฮ็ดเด็บเนี่ยยันแต่เขาเจ็บซาซา
มันจะจะได้กินดีไปสั่น
มันจะบ่ได้กินเนี่ยซาหลายยันแต่เขาเจ็บ ยันลูกค้าเจ็บ
ก็มาเรียนแบบไทยสิ แบบพี่ซัมเนี่ย แล้วก็กลับไปไปร้านทำเล็บไปทำร้านทำร้าน
เล็บขบนะคุณบนตัดตรงนี้นะฉีกยังไม่เจ็บเลย เขารู้วิธีฉีก ฉีกเล็บดึงลงไป
เนี่ยหนูเล็บขบข้างหัวนี่ข้างบนนะเล็บขบที่อเมริกานี่ต้องไปหาหมอนะคะ
อืม
จ้ะ
แต่ถ้าเมืองไทยถ้าเล็บขบต้องเข้าร้านเล็บนะคะ
อือฮึ
แต่อเมริกาถ้าคุณเป็นเล็บขบนี่นะคะ ingrown nail ต้องไปหาหมอผ่าตัดนะคะ มันแตกต่างป่ะพี่น้อง โอ้โห
แล้ว
คิดถึงคิดถึง
แล้วรู้สึกประกันไม่ cover ด้วยเนาะ
ไม่มี ไม่ครับหรอกเพราะว่ามันไอ้นั่นอ่ะ มันไอไอศัลยกรรม
จะเล่าให้ฟังมาจากเมืองไทยใหม่ๆ โอ้ยมันเจ็บหลายไปโรงพยาบาลเขาผ่า เนี่ยรถข้างซ้ายเนี่ย
อืมเขาต้องผ่าค่ะ อเมริกาก็ต้องผ่า
ผ่าแล้วก็เอานั่นพันตีนไว้เลยนะ พันทั้งตีนนั่นแหละ ไม่ใช่ทำนิ้วโป้งอย่างเดียวนะผ่าเสร็จคุณสามีก็ต้องยุ่งต้องไปช่วยในพล เราก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
อืม
กว่าจะถึงบ้านนะเลือดน่ะไหลเต็มยังกับผ่าตัดยังกับอะไร
อืมฮึ
ดีว่าตรง ตรงเข้าไปในเบสทหารน่ะเขามีโรงพยาบาลเล็กอยู่ตรงนั้น ก็เดินเข้าไปเขาก็เปลี่ยนผ้าให้ทำใหม่ นี่นะเล็บขบนะ
เล็บขบค่ะ เล็บขบเล็บขบ
บิ๊กเดียวเลยแหละ
อืมฮึเดี๋ยวพูดใหม่พูดใหม่นะ